สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ธนบุรีทรงเปิดอาคารเมธีวิสิตซึ่งจัดสร้างขึ้นเป็นอาคารเรียนรวมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานนามอาคารอันหมายถึงอาคารแห่งความเป็นเลิศของนักปราชญ์และพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสอทอประดับที่ชื่ออาคารโดยออกแบบให้มีความทันสมัยส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการด้านเทคโนโลยีและดิจิทัลภายใต้ธรรมชาติที่ร่มรื่นมีห้องเรียนต่างๆเช่น Art Studio Digital Art ห้องประชุมและอาคารยิมเนเซียมโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยวัฒนธรรมไทยและประวัติศาสตร์ไทย นิทรรศการโครงการ We Give We Share ซึ่งเป็นโครงการสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนการปลูกผักแบบอควาโพนิกและไฮโดรโปนิกส์ช่วยประหยัดพื้นที่การปลูกไม่ปนเปื้อนสารเคมีต่างๆการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงและนิทรรศการศิลปะจีนภาษาจีน โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ธนบุรีก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เปิดสอนระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาใช้หลักสูตรผสมระหว่างหลักสูตรสหราชอาณาจักรและหลักสูตรสิงคโปร์ที่มีชื่อเสียงด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คนครูและบุคลากรทางการศึกษา สองร้อยแปดสิบสาม คน เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนำนางวันดีกุญชรยาคงจุนเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยผู้ราชการจังหวัดที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมคู่สมรสและข้าราชการกระทรวงมหาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดผู้อุทิศปฏิบัติตนในการน้อมนำแนวพระราชดำริมาขับเคลื่อนในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเกียรติบัตรรางวัลเพชรดอกแก้วโอกาสนี้ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคู่สมรสที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาทีเสด็จลงหน้าคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุพิษพิทักษ์ธรรมอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำคณะผู้จัดฝึกอบรมด้านการออกแบบและพัฒนาระบบประเมินผลการแปรสภาพอากาศสำหรับบุคลากรจากกรมอุตุนิยมวิทยาและติดตามสภาพแวดล้อมแห่งชาติมองโกเลียเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการฝึกอบรมดังกล่าว
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อควบคุมประชากรสุนัขและแมว ป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยในบริเวณวัดที่มีสุนัขจรจัดเป็นจำนวนมาก โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายพรพิรมฟุ้งตระกูลปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราชเฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์จำนวน ห้าร้อย โดส เพื่อนำไปฉีดให้กับสุนัขและแมวจรจัด ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สร้างความเข้มแข็งในระดับท้องถิ่น ให้เป็นเขตปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าโดยเร็ว ตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน พร้อมกันนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขสองตัว และพระราชทานป้ายห้อยคอสุนัขเป็นเครื่องหมายแสดงความปลอดภัยประจำตัวด้วย จากนั้นทรงงานวิสัญญีทางสัตวแพทย์ภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อผ่าตัดทำหมันและรักษาโรคต่างๆแก่สุนัขจรจัดและสุนัขของประชาชนรวม สิบสอง ตัวโดยมีพระปณิธานในการควบคุมจำนวนประชากรลดอัตราการเกิดของสัตว์จรจัดบรรเทาความเดือดร้อนจากเหตุที่สร้างความรำคาญและก่อให้เกิดอันตรายแก่ประชาชนในพื้นที่วัดพระมหาธาตุซึ่งเป็นปูชนียสถานแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคใต้และประเทศไทย โดยกรมศิลปากรได้เสนอจดทะเบียนขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลกกับยูเนสโกภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราชจึงกราบทูลขอพระราชทานความช่วยเหลือผ่านคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในการบริหารจัดการสุนัขและแมวจรจัดในพื้นที่ให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ของยูเนสโกปัจจุบันมีความคืบหน้าในการบูรณะปฏิสังขรณ์และปรับปรุงภูมิทัศน์ทางกายภาพแล้วร้อยละเก้าสิบห้าโดยจะเสนอให้กรมศิลปากรภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้เพื่อดำเนินการยื่นจดทะเบียนมรดกโลกต่อไป ในการนี้โปรดให้สัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ร่วมผ่าตัดทำหมันสุนัขภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่จำนวนเจ็ดตัวพร้อมกับมีทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์เขตแปดสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราชเทศบาลนครนครศรีธรรมราชมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยจังหวัดภูเก็ตหรือซอยด็อกให้บริการฉีดวัคซีนและผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขและแมวจรจัดบริเวณโดยรอบห้าวัดหกชุมชนรวมทั้งสุนัขและแมวของประชาชนรวมหนึ่งร้อยสี่ตัว
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานีและผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นรับเทียนพรรษาพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายชลธียางตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับเทียนพรรษาพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะเชิญไปถวายวัดสุปัตตนารามอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีและวัดธาตุพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในวันที่สองสิงหาคมนี้เพื่อจุดบูชาพระรัตนตรัยในเทศกาลเข้าพรรษาตามที่ทรงพระราชอุทิศ
พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศครั้งที่สิบหก ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาสภาสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศครั้งที่สิบหกซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านกิจการนักศึกษาให้เป็นนักศึกษาได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงานด้านกิจการนักศึกษาและพัฒนาทักษะ soft skill ที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รวมถึงหาแนวทางยกระดับการพัฒนากิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศจำนวน สามสิบแปด แห่งและวิศวกรสังคมของผู้เกี่ยวข้องในการพัฒนานักศึกษาทุกระดับเพื่อนำไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนานักศึกษาร่วมกันผ่านกิจกรรมต่างๆอาทิการให้ความรู้เรื่องวิศวกรสังคมการเรียนรู้การสร้างทีมงานสามัคคีคือพลังการพัฒนาภาวะผู้นำนักศึกษากิจกรรมสืบสานประเพณีไทยถวายเทียนจำนำพรรษาและกิจกรรมเลือกประธานสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
องคมนตรีเป็นประธานในกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่โครงการหลวงเลอต่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่โครงการหลวงเลอต่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งปลูกจิตสำนึกแก่ประชาชนในพื้นที่ให้มีใจรักต้นไม้รักป่าไม้รักแผ่นดินหวงแหนทรัพยากรป่าไม้และรักษาสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่โดยมีพื้นที่ปลูกต้นไม้ หกสิบสอง ไร่รอบอ่างเก็บน้ำปลูกไม้ยืนต้นชนิดต่างๆรวม สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต้นอาทิแมคคาเดเมียไผ่หกมะม่วงพันแก้วขมิ้นและหญ้าแฝกเริ่มทยอยปลูกตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ภาพรวมของพื้นที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวและจังหวัดตากยังได้ต่อยอดขยายพื้นที่ปลูกต้นไม้พร้อมส่งเสริมการปลูกพืชวนเกษตร จากนั้นร่วมประชุมติดตามความก้าวหน้าและขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องณอาคารศูนย์ประสานงานเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเลอตอปัจจุบันเกษตรกรภายใต้การพัฒนาของศูนย์มีอาชีพปลูกพืชผักเมืองหนาวไม้ผลพืชไร่และกาแฟทั้งยังได้รับการสนับสนุนโรงเรือนในโครงการแลกป่าโดยโครงการหลวงนำพันไม้อาทิอะโวคาโดมะม่วงกาแฟและไม้โตเร็วให้เกษตรกรนำไปปลูกสร้างป่าในพื้นที่ห้าไร่เพื่อแลกกับโรงเรือนผลิตพืชหนึ่งโรงเรือนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการหากมีโรงเรือนสี่โรงเรือนก็จะมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวถึงสัปดาห์ละ สี่พัน ถึง หกพัน บาทและยังมีส่วนร่วมในการปรับเปลี่ยนจากพื้นที่ภูเขาหัวโล้นสู่พื้นที่สีเขียว
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดยะลา ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธานเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กับราษฎรในพื้นที่ห่างไกลเพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยวันนี้ที่โรงเรียนคุรุชนพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรโดยเชิญถุงยางชีพพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวนห้าร้อยชุดไปมอบแก่ราษฎรมอบทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนคุรุชนพัฒนามอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ใช้คู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานต่างๆร่วมออกหน่วยอาทิหน่วยที่พระดาบทให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์พร้อมร่วมกับหน่วยงานต่างๆให้บริการตัดผมฝังเข็มเพื่อสุขภาพจัดอบรมให้ความรู้การดูแลบำรุงรักษาเครื่องจักรกลทางการเกษตรและความรู้เรื่องดินพร้อมจัดหาทุนสนับสนุนด้านการศึกษาเพื่อมอบให้แก่โรงเรียนในพื้นที่ส่วนโรงพยาบาลรามาธิบดีจัดหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทานบริการตรวจสุขภาพและรักษาสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความรู้และบริการปรึกษาด้านกฎหมาย
ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์บริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่อาคาร หกศูนย์หก สำนักพระราชวังสนามเสือป่าข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จากสำนักงานองคมนตรีสำนักพระราชวังสำนักงานราชองครักษ์ประจำพระองค์กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กองบัญชาการนายตำรวจราชองครักษ์ประจำพระองค์และช่างฝีมือจากสถาบันเศรษฐกิจร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเป็นหน่วยบริการรับบริจาคโลหิตและมีข้าราชบริพารผ่านการคัดกรองร่วมบริจาคโลหิต สองร้อยเอ็ด คนได้โลหิตรวม เก้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ ซีซี เพื่อนำไปใช้เป็นโลหิตสำรองสำหรับใช้รักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยต่อไป กิจกรรมการบริจาคโลหิตเป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมายึดถือปฏิบัติโดยมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชบริพารในพระองค์เป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดีมีจิตอาสาจิตสาธารณะมีความเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมีความกตัญญูตอบแทนบุญคุณแผ่นดินร่วมทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนและไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ส่วนที่โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทองรองเลขาธิการพระราชวังเชิญอาหารพระราชทานไปเลี้ยงแก่นักเรียนครูและบุคลากรของโรงเรียนจำนวน สองร้อยยี่สิบหก คนเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยทรงให้ความสำคัญและทรงตระหนักในสุขภาพอนามัยของประชาชนทุกหมู่เหล่าให้ได้รับประทานอาหารครบห้าหมู่และถูกสุขอนามัยอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่นักเรียนครูและบุคลากรของโรงเรียนอย่างหาที่สุดมิได้
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และขอเชิญชวนประชาชนร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตตภาวนาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store